Defend your objectives and hold this sector. We have fallback positions if needed, but we must wear down the U S forces. The sector is lost. Fall back and regroup. Prepare to defend the sector.
Enemy soldier! Southwest!
ปืนเรามันลั่นโคตรเร็วเลยนะจริง ปืนผมแม่งลั่นอย่างเร็วอะทุกคน ดูอัตราในการลั่นดิ ไม่แน่ใจว่าปืนอะไร แต่ทรงมันคล้ายๆกับเอ่อทาคอฟอะ อืม อย่างเงี้ย ปืนมันดีนะ มันยิงระยะกลางดีมากเลย ระยะกลางระยะใกล้อะ ถ้าเป็นระยะไกลก็อย่างที่เห็นครับหมาไม่แดก คือคุมยากมาก มันคือปืนอะไรวะทุกคน VHX เนี่ยมันทรงคล้ายๆกับทาคอฟเลยอะแต่มันไม่ใช่ ใช่ไหมไอ้ที่ทหารไทยมันใช้อะเขาได้เรียกทาคอฟวะไอ้เฮียกูมั่วชื่อปืนอีกแล้วสุดยอดเลยครับ ก็เราแค่เล่นเกมแนวยิงกันเนาะเราไม่ได้ที่จะ เบียวอะไรขนาดนั้นที่ต้องรู้ ทุกชื่อปืน ตายวะ เชี่ยวมันมาด้านหลังได้ไงอ่ะเพื่อนดูด้วยไอ้สัตว์ อ้าวเราเล่นเป็นรีคอนเหรอเนี่ย ทุกคนดูระยะไกลมันดิ นี่คือระยะไกลครับ เอาไม่ได้เลยนะไม่ไม่ไกลด้วยซ้ำมันคือแบบระยะกลางๆอ่ะที่ปืนอื่นมันควรจะ ยิงได้อ่ะ แต่ปืนนี้มันยิงไม่ได้มันต้องใกล้กว่านี้ โอ้โห เฮีย ทุกคนปืนใสมากเออผมน่าจะแต่ง loadout อยู่นะแต่ ทำไม loadout ผมเป็นงี้วะ โหระยะกลางเอาไม่ได้เลยอะ ดูครับ สั่นงึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงักเลยอะ คือระยะเนี้ยมันคือระยะสังหารของผมเลยนะ แต่ยิงไม่ได้อ่ะ สายไป น่าจะเป็นปืนที่ไว้ใดโอ้โหกระสุนจะหมดแล้ว เฮ้โดน ด้วยเหรอ ปืนพกเรายังเป็นปืนก๊อกอยู่เลย
The enemy has taken a heavy blow.
สวย สวย เพื่อน I need ammo somebody give me ammo please โอเค สิบห้านัดครับ น่าจะพอยิงตายได้อยู่อะ อยากดันอยู่นะ แต่กระสุนหมดครับ วู้ อ๋อแล้วจะขอกระสุนยังไงวะ ขอบคุณมาก กระสุน ได้มาแล้ว โอ้โห ดีด ดีดเกิน เราไม่ได้แต่งปืนเหรอวะ เอ้า เอ้า อ๋อ ก็คือเราแต่งในหน้าที่มันแต่งให้อยู่แล้ว คือเรายังไม่ได้ปลดล็อก โอเค <laughs> เอ๊ะผมยังไม่ได้ปลดล็อก โหลดเอาอ่ะ มันเลยแต่งไม่ได้ มันเลย เป็นงี้ครับ โอเค เราจะยิงเอาเฉพาะตัวที่เราชัวร์แล้วกัน อือหือยิงติดเพื่อนล้วนๆเอ้ย อืมไม่ชอบเลยว่ะ อันนี้มันก็แนวหน้าเกินไปอ่ะ คือแบบ เอาที่มันแฟงได้อ่ะ คือด่านนี้มันแฟงไม่ได้ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ข้างหลังเข้าครับ สวย มีอีกปะ เห็นว่ามีอีกตัวนี่หายไปไหนวะ อุ้ยยิงไม่ตายเพื่อน เพื่อนเพื่อนข้างหน้า สวย ฮิวมีพีด ขอบคุณมาก โอ้โห ระยะใกล้เราลูดไม่ตายอ่ะ แล้วน่ายิงไม่โดนด้วยปะ หลบก่อน เลือดไม่เดิน <laughs> เฮียดูปืนดิ อืม ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราแต่งปืนได้นะ ผมบอกเลย
Hostile forces at fifty percent.
ถ้าเราแต่งปืนได้ เป็นอะไรที่เล่นหนุกมาก สำหรับปืนบอกนี้ ที่ผมอยากแฝงยังวะ แฝงได้ปะ คือถ้าผมเล่นเป็นฝ่ายบุกนี่ แฝงหนกนะ ยิงไม่ตายวะ เราเปลี่ยนเป็นคูณสองแล้วครับ คูณสามมันก็ยิงได้แล้วยิงได้ยิงดีอะ
Right by me.
ไม่ตาย สวย แอสซิส
Tango on the map.
ได้ ข้างหน้ามี โอ้คูณสามน่าดีกว่านะผมว่า คูณสามดีกว่าครับ
Explosive device marked.
คูณสามมันดูยิงง่ายกว่า เพราะเป็นที่ระยะสโคปว่าเนี่ยมันแฟงไม่ได้อะมันโดนสไนส่องจากข้างหลังอะ ไอ้เหี้ยไหนวะ โอเค โอ้โหโดนอะไรก็ไม่รู้เจ็บ ออกไปไม่ถึงไหนเจ็บแล้ว เกิดใหม่เพื่อน ชุบไม่ได้หรอกไม่อันตรายเกิน ไม่ได้อะขึ้นไม่ได้ โอ้โหหนึ่งแม็ก เฮ้ยกระสุนหมด สวย กระสุนหมดได้ไงวะสิบห้านัดครับ ฟักเอ้ย รีคอนกระสุนหมดไวมาก
Hostile soldier, sixty meters from my position.
สวย แต่ถ้าไม่เล่น recon เพื่อนเรามันมันไม่มีใครเล่น recon อะถ้าเพื่อนเราเล่น recon ไอ้นี่ได้อยู่นะ เราไปเล่น role อื่นที่มันเติมกระสุนได้เรื่อยๆโดน jammer โหเยอะนะตรงนี้ถอยก่อน ไม่โดนวะน่าจะโดนอะไรสักอย่าง เป็นกงเป็นเกาะ หรือ something โอ้ ถอยก่อนครับ ผมว่าผมแฟงดีกว่า เราไม่ชุบ โอเค ถือว่าคิดถูกครับที่เราแฟงถอยก่อน เลือดเราหาย เอ้าอยู่ในจุดน้อยอยู่ในจุดน้อย ทำไมมันโดนยึดได้วะ สองทางนั้นไว้เพื่อน อือหือยังจะมีอีกเหรอวะ โอ้ยอยู่ในอยู่ข้างในบ้านอือหือ โอ้โหยิงไม่โดน ยิงโดนแต่ไม่ตายเพื่อนรัด ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืนอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแต่รัวเร็วแรงมากนะครับผมจัดไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดคิวเลยนะตายไปแค่เจ็ดตัวเท่านั้นนะครับผมถ้าเล่นเป็นฝั่งบุกน่าจะมีโอกาสแฟงเยอะกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บ mastery ปืนนะทุกคนและคลิปหน้าของ Battlefield ภาคเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นปืนนี้อีกนะครับผมเป็นปืนที่ค่อนข้างสนุกยิงรัวยิงเร็วยิงมันมากนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย